สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้อยู่กับหมวกกันน็อก Bell Helmet นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว Custom 500 นะครับผมจะเป็นลาย WFO ที่เป็น Glossy White Red ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ Rare Item นะครับผม สีถ้าเกิดว่าเราดูผ่านกล้องเนี่ยสีมันจะออกเป็นขาวๆใช่ไหมแต่ว่าที่ผมเห็นเนี่ยคือผมก็ไม่แน่ใจกล้องมันจะเห็นเหมือนกันไหมคือเห็นเหมือนกับผมเห็นหรือเปล่าคือว่ามันจะเป็นสีเปลือกไข่มันจะไม่ใช่ขาวจั๊วะนะ ถ้าดูในที่มืดอ่ะ เห็นไหมสีมันจะออกเป็นสีขาวเปลือกไข่แต่ว่าผมคิดว่าด้วยความที่มันโดนแดดเนาะพอมันโดนแดดแสงจัดๆมันจะเป็น ตัวหมวกมันจะเป็นสีขาวเห็นไหม นี่นะ ตัวลายก็ตามนี้เลยครับผม WFO นะครับผมตัวนี้มาตรฐาน มอกแล้วก็ ECE นะครับผมตัวที่ผมถืออยู่จะเป็นไซส์ XL รอบศีรษะอยู่ที่ประมาณ 61-62 Cm ตัวนี้จะเป็นแบบ 5 เป๊ก เป๊กที่ 1 นะครับผมด้านซ้ายด้านขวา 2 3 4 5 ตัวนี้ 5 เป๊กนะครับผม ก็จะเป็นสายรัดคางแบบ DD-Ring นะครับ ตัวนวมเป็นหนังกลับนะครับผมของเบลนวมด้านแก้มถอดซักได้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นคู่มือ นี่ก็ถ่ายวิดีโอมาให้ดูเป็นสีจริงๆของตัวนี้นะจริงๆตัวนี้ก็เพิ่งหาเจอที่โกดังนะครับผมเพิ่งรู้ว่ามันมี